สวัสดีครับผมจะเจอกันในศาสตร์ราหูพารวยเช่นเคยครับ วันศุกร์ที่ 18 กันยานะครับ ผมอาจารย์กิติภูมิตักศิลาหรือในนามฉายาหมอดูหน้าโหดก็ขอโปรโมทสถาบันตักศิลาของเราครับเป็นจุดศูนย์รวมด้านศาสตร์ต่างๆนะครับมีหลายศาสตร์หลายแขนงนะครับให้ท่านได้เลือกอยากสนใจศาสตร์ท่านใดครับติดต่อสอบถามมาใต้คลิปนี้อาทิเช่นโหราศาสตร์ไทยโดยท่านอาจารย์ยาผู้ เป็นผู้อำนวยการและท่านได้สอนโดยตัวของท่านเองนะครับผมอาจารย์กิติภูมินะครับโดยการสอนประจำในศาสตร์เลข7ตัว9ฐานและศาสตร์วิเคราะห์ด้านศาสตร์มือถือเบอร์โทรศัพท์มือถือทะเบียนบ้านทะเบียนรถนะครับหรือเลขท้ายบัตรประชาชนนะครับ มีการไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีนะครับโดยอาจารย์รัตดาหรืออาจารย์หมวยนะครับชื่อเล่นอาจารย์หมวยนะครับอีกศาสตร์หนึ่งก็คือศาสตร์ฮวงจุ้ยมีอาจารย์อานนท์เป็นผู้สอนนะครับ มีพระลักษณ์หน้าทองมีอาจารย์ นะครับอาจารย์พระลักษณ์หน้าทองก็จะเป็นอาจารย์บอลพลิกชีวิตแล้วก็ งานพิธีกรรมก็จะเป็นอาจารย์ สถาพรนะครับแล้วก็อีกหลากหลายอาจารย์นะครับมีงานปั้นส่งปั้นเสียงก็จะมีท่านใดอยากจะเรียนงานปั้นส่งปั้นเสียงก็จะมี อีกท่านหนึ่งนะครับนะครับผมมีอาจารย์แบงค์เป็นผู้ปั้นเสียงด้วยครับถ้าสนใจติดต่อสอบถามมาใต้คลิปนี้เราสถาบันเราเน้นรู้จริงเป็นจริงและใช้งานได้จริงนะครับผมขอเรียนเชิญนะครับผม นะครับมาเข้าเรื่องกันในศาสตร์ราหูพารวยนะครับศาสตร์ที่จับดาวให้แปรเปลี่ยนเป็นเงินจับดาวให้แปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อให้ท่านได้มีรายได้เสริมในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะครับมี4ดวงดาวเช่นเคยที่โคจรเข้ามาอยู่ในภพลาภะของโลกนะวันศุกร์ที่18กันยายนนี้ครับดวงดาวดวงแรกก็คือดาวพฤหัสบดีดาวที่แข็งแกร่งที่สุดเป็นหัวหน้ากลุ่มดาวบาไอ้สุภเคราะห์นะครับดาวที่แกร่งนั้นดีที่สุดอีกดวงดาวดวงนึงก็คือดาวจันทร์อยู่ในกลุ่มดาวศุภเคราะห์เช่นกันนะครับเลข2นะครับอีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวอังคารก็คือเลข3แต่อยู่ในกลุ่มดาวบาปเคราะห์นะครับ อีกดวงดาวดวงหนึ่งก็เป็นหัวหน้ากลุ่มดาวบาปเคราะห์ก็คือเลข7นะครับเป็นหัวหน้ากลุ่มนะครับถือว่าดวงดาวดวงนี้ถือว่ารุนแรงพอประมาณหนึ่งนะครับจับ4ดวงดาวเลือก2ดวงดาวสลับไปมานะครับ หรือ3ตัวหรือตัวเดียวก็ได้รูดหรืออะไรแล้วแต่คนจะถนัดนะครับผมจะมีลิงก์ไลน์กลุ่มเอาไว้ นะครับมีการจับคู่ให้เรียบร้อย ทั้ง2ตัว3ตัวนะครับ แล้วก็มีหลากหลายอาจารย์หลากหลายแอดมินที่เชี่ยวชาญด้านศาสตร์แบบนี้นะครับ มีการวางตัวเลขแบบนี้ทุกๆวันอยู่ในกลุ่มลิงก์ไลน์กลุ่มของผมนะครับชื่อกลุ่มศิษย์ตักศิลานะครับขอเรียนเชิญโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น มี2ช่องทางเช่นเคยครับช่องทางแรกใต้คลิปนี้ลิงก์ไลน์กลุ่มอีกช่องทางหนึ่งไลน์ส่วนตัวของผมนะครับ 063-629-7451 นะครับทักไลน์ส่วนตัวบอกว่ามาจากศาสตร์ราหู พารวยนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะดึงเข้า ไลน์กลุ่มนี้นะครับย้ำไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นน่าพิสูจน์กับผมดูได้ว่าผมโม้จริงไหม แล้ว ดาวของผมที่ผมให้นี่เข้าจริงหรือเปล่าและมันได้ค่ากับข้าวจริงหรือเปล่าขอเรียนเชิญนะครับ นะครับผม วันนี้ผม ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ช่วยโปรโมทในวันที่ 18 ตุลานี้นะครับจะมีการ ทอดกฐินสถาบันของเราจะเป็นเจ้าภาพเองนะครับณวันที่ 18 ตุลานะครับที่วัดบ้านพาดจังหวัดอยุธยาท่านอยากจะร่วมบุญร่วมกุศลครั้งนี้อยู่ใต้คลิปนี้นะครับขอเรียนเชิญนะครับ ยินดี แล้วก็อยากจะไปเจอกันที่สถานที่วัดบ้านพาดจังหวัดอยุธยาก็ขอเรียนเชิญนะครับวันนี้ขอจบคลิปและเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับผม